อบงานพัดลมอัจฉริยะนะครับ ก็จะ control ด้วย Arduino Nano นะครับ รีเลย์สาม Channel นะครับ เพื่อ control ตัวสวิตช์พัดลมนะครับผม แล้วก็จะอ่านค่าจากตัว ดี เอช ที หนึ่งหนึ่ง นะครับ เพื่อมาประมวลผลนะครับ ตอนนี้เราทำการเซตตัวเครื่องไว้ที่มากกว่า ยี่สิบ จะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ มากกว่า ยี่สิบ องศาเป็นเบอร์หนึ่ง มากกว่า สามสิบ องศาเป็นเบอร์สอง มากกว่า สามสิบห้า องศาจะเป็นเบอร์สามนะครับผม ตอนนี้ก็คือ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ อันนี้เราให้ดูอุณหภูมิห้องเฉยๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำการเพิ่มอุณหภูมิด้วยตัวนี้นะครับ แล้วก็คือเอา ไว้ไว้ให้เพิ่มความร้อนนะครับ ห่างๆกับตัวนี้นะครับผม อ่ะเราก็ให้อยู่ไกลหน่อยนะครับ จะได้เซ็นเซอร์จะได้ไม่เป็นอะไรนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ สังสังเกตตอนนี้จะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับผม ก็ถ้ามันพุ่งขึ้นไป ที่ ตัวอุณหภูมิ สามสิบนะครับ มากกว่า สามสิบ นะครับ ก็คือ จะเป็น อ่า เบอร์สองนะครับ ตอนนี้น่าจะ อ่า นี้สังเกตนะครับ เป็นเบอร์สองไปแล้วนะครับผม แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวเราลองทำให้มันมากกว่า สามสิบห้า นะครับ อ่า สังเกตนะครับ จะเป็นเบอร์สามแล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ การทดสอบตัววงจรและโค้ดนะครับ